พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย กรรมชั่วที่คนพาลทำไว้ในก่อน คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตย่อมปกคลุมครอบงำคนพาล ผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียงหรือนอนบนพื้นดิน ในสมัยนั้น เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ ย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดิน ในสมัยเวลาเย็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแลกรรมชั่วที่คนพาลทำไว้ในก่อนคือกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมปกคลุมครอบงำคนพาลผู้อยู่บนตั่งอยู่บนเตียง หรือนอนบนแผ่นดินในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลายในสมัยนั้นคนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความดีเราไม่ได้ทำกุศล เราไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ทำแต่ความชั่วทำแต่ความร้ายทำแต่ความเลว ละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศลไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ซึ่งทำแต่ความชั่วความร้ายความเลว เป็นกำหนด คนพาลนั้นย่อมเศร้าโศกลำบากใจคร่ำครวญร่ำไห้ทุบอก ถึงความหลง ภิกขุทั้งหลาย คนพาลย่อมเสวยทุกข์โทมนัส ดังนี้ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายคนพาลนั้นนั่นแลประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อจะกล่าวถึงอบาย ซึ่งเขาพูดหมายถึงนรกนั่นแลโดยชอบ อบายแปลว่า ฉิบหายแปลว่าเสื่อมแปลว่าไม่เจริญ ทุคติแปลว่าการไปชั่วที่ไปแห่งทุกข์ การไปที่ชั่วนะ ภพที่ชั่ว วินิบาตแปลว่าทำให้ตกไป ผู้ถูกทรมานหรือการทำให้ตกไป ซึ่งการที่พระองค์บอกว่าอบายทุกติวินิบาตก็คือบุคคลนั้นเนี่ย กำลังไปที่เสื่อมไปที่ชั่วและทำให้ตกลงไป นะ พระองค์ก็จะพูดเป็น ระเบียบถ้อยคำคืออบายทุกติวินิบาตนรกอย่างนี้นะ ดังนั้นอบายทุกติวินิบาตเนี่ยก็คือเหมือนไม่ใช่สถานที่แต่เป็นการไปสู่สถานที่นั้น และสถานที่นั้นก็คือนรก หรือกำเนิดเดรัจฉานหรือว่าเปรตวิสัยนะ พึงกล่าวได้ว่า นรกเป็นสถานที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจส่วนเดียว ภิกขุทั้งหลายเพียงเท่านี้แม้จะเปรียบอุปมา จนถึงนรกเป็นทุกข์ก็ไม่ใช่ง่ายนัก ภิกขุรูปหนึ่งทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาจเปรียบอุปมาได้หรือไม่ พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกขุอาจเปรียบได้ แล้วตรัสต่อไปว่าภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนพวกราชบุรุษ จับโจรผู้ประพฤติผิดมาแสดงแก่พระราชาว่า ขอเดชะผู้นี้เป็นโจรประพฤติผิดต่อพระองค์ ขอพระองค์โปรดลงอาชญาที่ทรงพระราชประสงค์แก่มันเถิด พระราชาทรงสั่งการนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญไปเถิดพวกท่านจงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษนี้ในเวลาเช้า พวกราชบุรุษจึงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษนั้นในเวลาเช้า ครั้นเวลากลางวันพระราชาตรัสถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญ บุรุษนั้นเป็นอย่างไร พวกราชบุรุษกราบทูลว่าขอเดชะ ยังเป็นอยู่อย่างเดิมพระเจ้าข้า พระราชาทรงสั่งการนั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญไปเถิด พวกท่านจงเอาหอกร้อยเล่มแทงมันในเวลากลางวัน พวกราชบุรุษจึงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษนั้นในเวลากลางวัน ครั้นเวลาเย็น พระราชาตรัสถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญบุรุษนั้นเป็นอย่างไร พวกราชบุรุษกราบทูลว่าขอเดชะยังเป็นอยู่อย่างเดิมพระเจ้าข้า พระราชาทรงสั่งการนั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญไปเถิด พวกท่านจงเอาหอก100 เล่มแทงมันในเวลาเย็น พวกราชบุรุษจึงเอาหอก100 เล่มแทงบุรุษนั้นในเวลาเย็น ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นถูกแทงด้วยหอก300 เล่ม พึงเสวยทุกโทมนัส เหตุที่ถูกแทง นั้นบ้างหรือหนอ ภิกขุเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุรุษนั้นถูกแทงด้วยหอกแม้เล่มเดียว ก็เสวยทุกโทมนัส เหตุที่ถูกแทงนั้นได้ ป่วยการกล่าวถึงหอกตั้ง300 เล่ม ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงหยิบแผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือ แล้วตรัสถามภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน แผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือที่เราถือนี้ กับภูเขาหลวงหิมพานต์อย่างไหนหนอแลใหญ่กว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือที่ทรงถือนี้ มีประมาณน้อยนักเปรียบเทียบภูเขาหลวงหิมพานต์แล้ว ย่อมไม่ถึงแม้ความนับย่อมไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ย่อมไม่ถึงแม้การเปรียบเทียบกันได้ ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแลทุกโทมนัสที่บุรุษถูกแทงด้วยหอก300 เล่มเป็นเหตุ กำลังเสวยอยู่นั้น เปรียบเทียบกับทุกข์ของนรกยังไม่ถึงความนับ ยังไม่ถึงความ ยังไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ยังไม่ถึงแม้การเทียบกันได้ นี่พระองค์ก็ กำลังจะเปรียบเทียบให้เราฟังว่า ก้อนหินขนาดเท่าฝ่ามือหรือ 6-7 ก้อนเนี่ย ในมือเนี่ย กับภูเขาหินทั้งลูกเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน นะ ซึ่ง สาวกก็บอกภูเขาหินทั้งลูกเนี่ยมากกว่าเทียบกันไม่ได้นะซึ่งก็ เหมือนกับที่พระองค์ บอกว่าให้บุรุษแทงด้วยหอก100 เล่มเวลาเช้า100 เล่มเวลากลางวัน100 เล่มเวลาเย็น นะโดน300 เล่ม เวลาเช้ากลางวันเย็น ทุกขนาดนี้ในมนุษย์ก็เพียงแค่ ก้อนหินบนฝ่ามือแค่นั้น ดังนั้นความทุกข์ในนรกเนี่ยมัน หนักหนาสาหัสมาก เทียบกันไม่ได้เลย ดังนั้นให้พวกเราเนี่ยพึงกระทำโยคะกรรมคือการกระทำอย่างเป็นระบบ เพื่อให้รู้ว่า นี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์ นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิด ผมก็ให้เราพยายามเห็นอริยสัจสี่ เพื่อพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง อันนี้ก็เป็นเรื่องของเศรษฐีที่ถวาย ของแล้วเกิดวิปฏิสารความเดือดร้อนใจว่า ไม่น่าถวายเลยนะให้ ทาสกรรมกร พึงบริโภคดีกว่า นะวิบากกรรมที่เขา คิดอย่างนี้ก็มีผล นะเพราะไป คิด กับพระปัจเจกพระพุทธเจ้า แล้วก็เขาก็ได้รับวิบากอีกว่า จิตไม่น้อมไปเพื่อการบริโภค นะ อาหารอย่างดีเสื้อผ้าอย่างดี ยานพาหนะอย่างดี แต่จิตเขาก็ น้อมไปในเรื่องของ โทษ นะ ในมุมของโทษมันมากกว่า อันนี้พระองค์จะตรัสไว้เรื่องของ การที่ บุญเก่าไม่ได้ทำ บุญเก่านั้นหมดไปแล้วและบุญใหม่ก็ไม่ได้ทำนะ เศรษฐีคนนี้ตายแล้วก็โดนยึดทรัพย์ทั้งหมดอีก พระองค์บอกมหาบพิตรก็บุญเก่าของข้าบดีผู้เป็นเศรษฐีนั้นหมดสิ้นแล้ว และบุญใหม่ก็ไม่ได้สั่งสมไว้ มหาบพิตรก็ในวันนี้ข้าบดีผู้เป็นเศรษฐี ถูกไฟเผาอยู่ในมหาโรรุวนรก นะมหาโรรุวนรกเป็นนรกที่ พระศาสดาทรงบัญญัติชื่อออกมานะ คำว่าบุญเก่าไม่ได้ทำใช้คำว่า ปุรานันจะปุญญัง บุญใหม่เนี่ยใช้คำว่านวะนวันจะปุญญัง นวกรรม ก็คือการก่อสร้าง หรือการกระทำใหม่ๆ บุญใหม่จะใช้นวันจะ ปุญญัง ปุญญะก็คือบุญ ดังนั้นช่วงที่เราเดินทางอยู่ในสังสารวัฏนะก่อนแต่การตรัสรู้เราก็ พยายาม ทำบุญเอาไว้ นะ เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์นะพระองค์บอกบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ เราจะได้ รับผลรับอานิสงส์ทั้งผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ และถ้าวางจิตถูกต้องก็ได้เป็นอริยบุคคลด้วย ผลแห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบันมีดังนี้นะ ตรัสไว้กับสีหเสนาบดี ท่านบอกว่าดูก่อนสีหเสนาบดีทายกผู้เป็นทานบดี ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็น ได้เอง อีกประการหนึ่ง สัพบุรุษผู้สงบย่อมคบหาทายกผู้เป็นทานบดี แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งการให้ทาน ที่จะพึงเห็นเอง อีกประการหนึ่งกิตติศัพท์อันงามของทายกผู้เป็นทานบดีย่อมขจรไป แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเองได้ อีกประการหนึ่งทายกผู้เป็นทานบดีจะเข้าไปสู่ที่ประชุมใดๆคือที่ประชุมกษัตริย์พราหมณ์ข้าบดีสมณะ ก็ย่อมเป็นผู้องอาจไม่เก้อเขินเข้าไป แม้นี้ก็เป็นผลแห่งทาน ที่จะพึง เห็นเอง อีกประการหนึ่งทายกผู้ให้ทาน ผู้เป็นทานบดี เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงได้ในสัมปรายภพ อันนี้คือผลแห่งทานที่จะเห็นได้ในปัจจุบันและในสัมปรายะ ภิกขุทั้งหลายการละทานห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉนทายกย่อมให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน ทายกย่อมให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ทายกย่อมให้ทานในสมัย ข้าวแพง ทายกย่อมให้ข้าวใหม่แก่ผู้มีศีล ทายก ย่อมให้ผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีล ผู้มีปัญญารู้ความประสงค์ปราศจากความตระหนี่ ย่อมให้ทานในที่ที่ควรให้ เพราะผู้ให้ทานตามกาลในอริยะ ทั้งหลาย เป็นผู้ปฏิบัติซื่อตรง ผู้มีใจคงที่ผู้มี ใจผ่องใส ทักขิณานั้นจึงจะมีผลไพบูลย์ ดังนั้นทุกครั้งที่มีการให้ก็ กลับมา ดูพระสูตรเรื่องการให้ครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ให้อย่างถูกต้อง